วันนี้พามาที่ นิรวาณสถานโพธิกำจรนะคะ เป็นคอร์สปฏิบัติธรรม จริงๆเลยเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ โดยการศึกษาเล่าเรียน <laughs> อุปกรณ์เพียบเลยมาค่ะ พี่ช่วยถือบ้าง ค่ะ นี่ผู้ปฏิบัติธรรมมาศึกษาเล่าเรียนค่ะ ครั้งนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะคะ เพราะว่าที่นิรวาณสถานโพธิกำจรจะเป็นสำนักเรียน เรียนรู้ ในคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วไปลงมือปฏิบัติเอาเอง เพราะเวลาแค่2 วันกว่าๆการปฏิบัติไม่พอ
ก็ขอเป็นตัวแทน หมู่คณะอนุโมทนากับ ญาติโยม ที่มา ช่วยในกิจกรรมอนุโมทนากับพ่อครัวแม่ครัว อนุโมทนากับญาติโยม ที่มาเข้าคอร์สด้วยนะ การสัมโมทนียกถาเนี่ยก็จะอำนวยอวยพรนะแต่ใน ข้อของพุทธศาสนาของเราเนี่ย มันมี ธรรมเนียม ประเพณีทำกันมายาวนานในเรื่องการให้พรหรืออวยพรเนี่ย พระพุทธองค์ทรงประณีตมากเกี่ยวกับการให้พรญาติโยมนะ โดยมากในศาสนาเราเนี่ยเขาจะให้ธรรมะมากกว่าให้พร เรื่องพรหรือการอวยพรด้วยคำที่ดูแล้วสบายใจ ดูแล้วมีความหวัง ดูแล้ว ชื่นชมชื่นชอบเนี่ย พระเจ้าจะไม่ค่อยให้อันนี้กับใคร โดยมากท่านจะเน้นหนักให้ปัญญา เพื่อที่ชีวิตคนนั้นจะรู้ว่า ถ้าเธออยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่ารอให้พรมาช่วยเลย เธอต้อง รู้จักว่าจะทำยังไงให้ชีวิตเธอดีขึ้นให้ชีวิต ได้สิ่งที่พึงประสงค์สิ่งเหล่านั้นเนี่ย ถ้าจะเป็นสิ่งที่แท้จริงเธอต้องทำเอาเอง นั้นทุกพรทุกโชคนะเป็นสิ่งที่ บางครั้งมันก็เป็นการเฝ้ารอที่มีสมหวังมีไม่สมหวัง และไม่อาจมั่นใจว่าจะสมหวังอะไร แต่ถ้าลงทำด้วยความตั้งใจจริงเราสามารถตั้งความมั่นคงในความหวังได้ตลอดเส้นทางการกระทำเมื่อเราจะทำให้ดีที่สุดด้วยหวังว่าจะทำให้ได้จะทำให้ได้จะทำให้ได้ ความหวังของเราที่แข็งแรงการกระทำที่ถูกต้อง เมื่อได้สิ่งที่พึงประสงค์ด้วยพลังความภาคเพียร วันนั้นทำให้เราได้ผลสำเร็จสองสถาน ผลก็ได้ตัวตนของเราก็แกร่ง ทำให้มีตัวตนของเราที่แบกรับผลสำเร็จให้ผลนั้นอยู่กับเรายาวนาน หลายคนแสวงหาโชคโดยที่ตัวตนนั้นเปราะบาง เมื่อได้โชคมาก็ไม่อาจรักษาโชคนั้นได้ เดี๋ยวโชคเหล่านั้นก็หมดสิ้นไปเพราะฐานของตนนั้นไม่คู่ควรกับโชคที่ได้ ได้เท่าไหร่ก็หมดสิ้นเท่านั้นหรือช้าแล้วเร็วเท่านั้นแล้วทำให้จิตสูญเสียพลัง เสียนิสัยที่ดี กลายเป็นผู้เฝ้ารอ กลายเป็นผู้คาดหวัง นั้นในข้อของพุทธศาสนาเราเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ค่อยอวยพรใคร หรือแม้ท่านจะอวยพรขอให้เจริญด้วยอายุวันนะสุขะโภคะพละนะเนี่ยท่านก็พรของท่านท่านต้องอธิบายอีกนะเดี๋ยวคนเข้าใจผิด พอท่านให้เสร็จท่านก็บอกขอให้เธอเจริญด้วยอายุคือเจริญด้วยอิทธิบาทสี่นะอิทธิบาทสี่ก็ต้องไปทำเอาเอง ขอให้เธอเจริญด้วยวันนะวันนะคือเธอสมบูรณ์ด้วยศีลนะเอาศีลก็ต้องทำเอง ขอให้เธอเจริญด้วยสุขะสุขะคือฌานสี่นะเอาฌานสี่ก็ต้องไปทำเองอีก ขอให้เธอเจริญด้วยโภคะโภคะนะโภคะคือพรหมวิหารสี่เอาพรหมวิหารสี่ก็ต้องไปทำเองอีก ขอให้เธอเจริญด้วยพละนะพละท่านบอกคือ เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ โอ้เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติที่หลุดพ้น ก็ต้องทำเอง สรุปพระองค์พรของท่านเนี่ยทำเองพระเจ้าท่านจะ ได้แต่ทำตนเป็นผู้ชี้บอกทางเท่านั้น นะชี้บอกว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิด อันนี้ดีอันนี้ไม่ดี ทำแบบนี้นะอย่าทำแบบนี้นะพยายามชี้ให้รู้จักต้นทาง กลางทางปลายทางเป็นผู้ชี้บอก และก็เป็นผู้เฝ้าดูสัตว์โลก ที่ กำลังเดินไปบนเส้นทางที่ท่านชี้บอก บางคนก็ไปสุดทางบางคนก็ไปถึงกลางทางก็ตายก่อนบางคนแค่ถึงต้นทางบางคนพูดบอกทุกอย่างก็ยืนจ่ออยู่แค่ปลายทาง แล้วก็จะเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่คนไป เฝ้ารออยู่แค่ต้นทางนะ แล้วก็ เกิดชาติหน้าก็จะรอต้นทางต่อเพราะนิสัยมันติดอย่างนั้นใครอย่าคิดว่าชาตินี้รอก่อนนะไอ้ข้อนี้เดี๋ยวชาติหน้าก็ทำแบบเดิมเนี่ยอีกชาติก็ทำแบบเดิมอ่ะก็บอกเดี๋ยวชาติหน้าค่อยทำใหม่อย่างนั้นพนักงานต้นทางก็ระวังไปด้วยนะ เรียนไว้ก่อนยังไม่ทำเนี่ยชาติหน้าค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยนะ นั้นข้อของการ ประสบ ความ สุขความเจริญความสุขเนี่ยเป็นผลสำเร็จแล้วจะประสบ ความสุขนั้นได้เนี่ยเมื่อเหตุปัจจัยมันถูกต้องดี ความสุขที่เกิดจากเรากระทำมาแล้วด้วยดี มันทำให้ตัวตนของเราเนี่ยมีพลังจะได้ความสุขนั้นมาครอบครองทุกครั้งที่ต้องการ แต่ถ้าความสุขที่เฝ้ารอเนี่ยความสุขเหล่านั้นเนี่ยเราไม่อาจทำมันได้ได้แต่รอให้มันมาในชีวิตของเราเนี่ย ถ้าอยากจะเข้าถึงความสุขที่มั่นคง ก็ต้องรู้จัก ทำในสิ่งที่จะทำให้ตนมีความสุขนั้นได้เสมอด้วยการลงมือกระทำอันนี้คือพุทธศาสนานะ นั้นสิ่งที่นำความสุขมาให้ และเป็นความสุขชนิดไม่มีโทษภัยเนี่ยในโลกนี้ก็มีมากนะ สุขจากความดีงามสุขจากบุญกุศล สุขจากความสงบ สุขจากความมีจิตเอ็นดูเกื้อกูลเมตตาก็เป็นสุขนะ สุขจากการปล่อยวาง สุขจากภาวะที่จิตนั้นคลายเครื่องกังวลเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นอันนี้มันมี หลายมิติของคำว่าสุขที่เป็นส่วนซึ่งบุคคลสามารถจะรู้จักแสวงหาได้นะ และเป็นสุขที่มีแก่นสารสาระและเป็นสุขในทางแห่งพระอริยเจ้านะพระเจ้าเนี่ยก็ต้องการให้คนพ้นทุกข์และต้องการให้เจอสุขที่แท้จริงนะจึงชี้บอกว่า นะอะไรคือทุกข์ แล้วก็รู้จักให้ดีจะได้รู้จัก และเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นเรื่องทุกข์นั้นได้อย่างชาญฉลาด และอะไรคือสุขอะไรคือโทษอะไรคือดีนะก็จะชี้บอก นั้นการศึกษาศาสนาถ้าให้เข้าถึงผลที่ได้ประโยชน์คือ อย่าเพียงแต่ฟังและเข้าใจบางทีสุขจากความเข้าใจนี่ขั้นหนึ่ง กับสุขจากการลงมือปฏิบัตินี่ก็ขั้นหนึ่งกับสุขจากการได้รับผลสำเร็จจากการปฏิบัตินี่ก็อีกขั้นหนึ่งนะ นั้นการแสวงหาความสุขย่อมเป็นสิ่งที่ดีงามเสมอ ถ้าได้ความสุขก็คือได้เรื่องดีๆถ้า มีความสุขทุกวันคืนก็หมายถึงวันคืนของเรา เป็นที่ยอดเยี่ยมแล้วนะสุขมากสุขน้อยแค่เพียงสุขได้ตลอดวันก็เป็นเรื่องยอดเยี่ยมเสมอนะ นั้นใครก็ตามที่มี ธรรมะอย่างดี มีจิตใจสะอาดดีคนนั้นจะยิ้มง่ายคนนั้นจะสุขง่ายคนนั้นจะพูดง่ายคนนั้นจะปลงง่ายคนนั้นจะเข้าใจคนเข้าใจใครได้ง่ายอันนี้คือธรรมะมันทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจอะไรอะไร พอเข้าใจอะไรอะไรเราก็จะรับได้ ปลงได้ ทนได้รอได้ นะ ยอมได้ ไม่ได้ก็ได้ นี่คือคำว่าธรรมะแต่ถ้าไม่มีธรรมะอะไรเลยเนี่ยบางทีนู่นนิดหน่อย ปัญหาเล็กๆบางทียัง จิตยังผูกติด สลัดก็ไม่หลุดกวนทั้งวันคิดไม่หยุดนอนไม่หลับ กินข้าวไม่ลงบางทีเรื่องเล็กนิดเดียว บางครั้งเราบางคนผ่านโลกมานานเนี่ยปัญหาของคนบางคนที่เกิด เราจะรู้สึกทำไมมันเรื่องนิดน้อยแค่เพียงเท่านี้ทำไมเธอยัง เอาใจออกจากมันไม่ได้ บางคนนิดหนึ่งไม่ได้ อันนี้ มันก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาขาดธรรมะเขายังไม่เคยฝึกละ อันนี้คือก็จะเป็นมุมหนึ่งนั้นธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยมันทำให้ชีวิตคนแข็งแกร่ง มันทำให้ชีวิตคนพบสุขมันทำให้ชีวิตนี้สามารถเหนือทุกสิ่งที่จะทำให้ทุกข์นี่คือเรื่องธรรมะนะ นั้น บุคคลเมื่อใดก็ตามศึกษาธรรมะให้ดีพัฒนาใจให้มีธรรมะเนี่ยธรรมก็จะรักษาผู้ประพฤติธรรมนะ รักษาผู้ประพฤติธรรมนะไม่ใช่รักษาแค่ผู้ฟังธรรม ฟังไม่ยอมประพฤติเลยเนี่ยมันจะยังไม่มีนะ ก็ขออนุโมทนากับทุกๆคนอีกครั้งก็ขอญาติโยมมีความสุขกับธรรมะแล้วก็มีธรรมะ แล้วก็มีชีวิตที่ ประสบความสำเร็จในธรรม ไม่มากก็น้อยนะ ละพร สปิติโยวิวัชชันตุสาภโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตราสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายนมัทายนมันนนายนวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมัสสกายัสสทิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรัมมจริยานุกหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะพาสุวิหาโลจาติ อาหารที่เหลือเชิญญาติโยมดูรับประทานตามมีตามเกิดนะจ๊ะ นั้นใครจะตักแล้วก็จะไปเลือกนั่งทานที่ไหนก็ตามสะดวกเลยนะ
ทีมครัว ทำด้วยเสิร์ฟด้วยค่ะ โทษนะคะ ทีมครัวค่ะ ทำด้วยเสิร์ฟด้วย คุณแม่ชีติ๋วคุณแม่ติ๋วเป็นหัวหน้าทีมครัวนะคะ
หนูไม่เอาเนื้อใช่ไหม มาค่ะ
คุณดอง
หนูเอาเนื้อไหมลูก
น้องปู นี่
พี่เห็นมาตักแต่น้ำ
ทำด้วยเสิร์ฟด้วย ขออนุโมทนา อาหาร เจ
อย่างเงี้ยดีสนุกสนาน
ใช่